โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Takeshi ครับผม เหมือนเดิมเราก็เอ่อเปลี่ยนนิดนึง วันนี้เรามาอัดวิดีโอเนาะ เราไม่ได้ stream อ่าวันนี้ลง stream เร็วนิดนึง ถ้าไม่มีใครเห็นก็ไปลองดูได้ เอออยู่ใน live stream playlist เนาะ มาแบบ stream ไม่ได้นัดหมายอะไรเลย อ่ะ <coughs> ก็มาวันนี้เราจะมาดูเรื่อง เอ่อทำวิดีโอสำหรับเด็กใหม่ นะฮะที่ที่เพิ่งเล่นกัน แล้วก็มาถึงก็โดดลง underground ฟาร์มนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแม่งไม่มี mod ใช้ ก็มาดูว่าเราหา mod ได้ที่ไหนบ้าง ก็ง่ายๆเอาจริงๆแล้วคือคำตอบง่ายๆที่สุดที่ทุกคนจะพูดกันก็ลง Dark Zone อยู่โซนนี้ นะฮะ ก็จริงๆถามว่ามัน work ไหมก็ work อ่ะ มันก็ drop อยู่ แต่คือมันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเรา extract ของไม่ได้เนาะไอ้เรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่มันยังมีอีกที่หนึ่งที่อาจจะมองข้าม กันเยอะคือใน base operation ในส่วนของ terminal ครับผม ตรงเนี้ยมันจะมี mod ขายอยู่ mod สีทอง เลเวลสามสิบเอ็ด บ้างอันก็ สามสิบสอง เนาะเราใช้ใช้ใช้พวกนี้เพื่อใส่ปืนใส่อะไรสำหรับคนที่ เอ่อยังใส่ mod ม่วงกันอยู่เนาะ ก็เนี่ยครับ เรากด fast travel มา มันก็จะขึ้นให้ hub หรือ underground คนที่มี ดี แอล ซี มันจะขึ้น underground ให้ด้วย คิดว่านะ ถ้าคนไม่มี ดี แอล ซี มันจะขึ้น hub ให้ น่าจะใช่แหละ เราก็ fast travel ไปเลย <coughs> นะครับ ก็ไปดูกันว่ามันขายเป็นอะไร เอ่อ ตรงนี้เป็นไม่ใช่ mod แบบเป็นชิ้นนะ อันนี้บอกก่อนว่าเป็น blueprint blueprint เราต้องมานั่ง craft craft เอง อ่าทำไมผมถึงแนะนำอันนี้ เพราะว่า มัน หา จะบอกว่าง่ายกว่าไหม มันไม่ มันไม่เสี่ยงที่เราจะเสียของ อ่า คือไม่ไม่เสี่ยงที่ว่าแบบสมมติลง Dark Zone เนี้ย เราเก็บของเสร็จปุ๊บเราไป extract extract เสร็จแล้วทำไง เกิดแบบ Rogue มาตัดเชือกทำไง ของก็ drop หมดเลย เราก็อดนะ เออ แต่ตรงเนี้ยคือของมันการันตีว่าเราได้อยู่แล้ว แต่มันอาจจะได้ช้านิดนึง ซึ่งไม่เป็นไร อ่ะ โอเค ก็มาดูกัน ไอตัว ที่เราจะต้องมาซื้อก็คือเดินจากตรงเนี้ย เดินมาหา ไอทหาร เจ ที เอฟ คนเนี้ย ชื่อ Special Blueprint Vendor เนี่ยครับ มันจะขาย mod ขาย Blueprint มันจะขาย Blueprint หมดเลย เกือบทุกอย่างอะในเกมตอนตอนเนี้ยก็มีถึงเนี่ย ก็อย่างที่เห็นของเขียว Lone Star สองหนึ่งสี่ ไล่ไปของทองอันนี้ Weapon Part เอาไว้ Weapon Kit เอาไว้เอ่อ convert พวก material ที่เรามีเป็น Weapon Kit เพื่อไปรีรีปืนเนาะ แล้วลงมาก็มีพวกปืนที่เป็นชื่ออย่าง Liberator เนี่ยยิงโคตรเร็วสุดแห่งความเร็ว อ่า stat ตรงเนี้ย talent มันจะ fix มา ก็ไปเรียว นะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบ Terrabane นี่เป็น sniper เนี่ยโอเค นะครับ ก็แต่ที่เรามาเนี่ย เราต้องการมาหาไอ้นี่ mod mod ในเนี้ยในพวกบูปินเราดูได้ไงว่าเป็น mod อย่างแรกเลยคือตรงนี้เลเวล มันจะเขียนเลยว่าเลเวลสามสิบ มันจะไม่ใส่ gear score ครับ อ่าทีเนี้ยมันจะมีมันจะคะไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างที่เห็นใช่ไหม เราก็มาไล่กัน <coughs> มาไล่กัน เพราะว่ามันจะมีบางอันที่ไม่อยากแนะนำอันไหนแนะนำให้ซื้อแล้วอันไหนที่ไม่แนะนำให้ซื้อเนาะ ครับ ก็มาดูกันตัวนี้ตัวแรกเลยอ่ะตัวล่างสุด เริ่มที่ small อาร์ ดี เอส scope small อาร์ ดี เอส scope อ่า recommend ให้ซื้อ เพราะว่ามันเป็น random bonus สองอัน ทีเนี้ยข้อดีของ small อาร์ ดี เอส scope คือเราอ่าเอา mod เนี่ยมันเป็น mod scope เนาะเป็นเป็นเขาเรียกว่า optics optics mod <coughs> เอาใส่ได้กับทุกปืน ทุกปืนเลยตั้งแต่ปืนพกยัน sniper นะครับผม ถามว่า random bonus สองอันดีไหมก็แล้วแต่คนชอบว่าเราจะเอาอะไร แต่ส่วนใหญ่คือ ใน optics อะ อันแรกอะคือเราอยากได้ headshot damage ไง คือเกมเนี้ยมันข้อดีของ headshot damage คือมันเป็นเขาเรียกว่า multiplicative หรือว่ามันมันเป็นการคูณ จาก base damage แล้วค่อยมาบวกทบใส่เข้าไปอีกที ซึ่งมันจะเยอะกว่า critical hit damage มันแค่เอา damage มาบวกขึ้นมาแล้วก็ ใส่ add กลับเข้าไปใน ดี พี เอส เราเนาะ ครับ อันนี้แนะนำเพราะว่ามันยังมีเปอร์เซ็นต์ว่า roll ได้เราเรา craft แล้วเราได้ headshot damage เหมือนกัน มันมัน มันจำเป็นต้องใช้ถ้าเราอยากเล่นปืน submachine gun ที่ไม่ใช่เวกเตอร์ ครับ เพราะว่าเวกเตอร์มันจะใส่พวก scope ได้ แต่ว่าพวก เอ ยู จี เอ่อพวก A U G พวก พี พี สิบเก้า อะไรอย่างเงี้ย พวกที่เป็น classify ว่า submachine gun มันจะใส่อันนี้ได้ นะครับ อันนี้อันนี้จำเป็นสำหรับคนที่อยากเล่นพวก submachine gun เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมา เราเจอ stamina gear mod อันนี้จำเป็น อันนี้ อันนี้ใส่เสื้อ ใส่ใส่ชุดเรา เนาะ อันนี้ อันนี้จำเป็นเลย ถ้าเราไม่มีอ่า พวก mod สีทองใส่เสื้อ ใส่ชุด ใส่หัวเข่า ใส่หน้ากากอะไรเงี้ย ควรซื้อแล้วไป craft ดู นะครับ เลื่อนขึ้นมา Osprey สี่สิบห้า Suppressor อันนี้ถามว่า recommend ไหม ถ้าเป็นไปได้ อย่าซื้อเลย เพราะว่าเราเสียตรงที่ว่ามันมี reduce stress ติดมาด้วย อันนี้คือมันการันตีเลยนะว่ามันจะ drop เออ มันจะให้ให้ stat นี้มา กับ suppressor อันนี้คือใส่ใส่ไว้ตรงปากกระบอกปืนอะเหมือน silencer อะพูดง่ายๆ นะครับ คือเสียง คือจริงๆอะผมเล่นอะผมชอบอันนี้ที่อย่างเดียวเลย เสียงมันเพราะ แล้วใส่กับปืนสั้น เท่ เท่มาก บอกเลยว่าเท่มาก อ่าแต่ว่ามันมันเสียแค่ว่าเราจะเสียเสีย stat ไป random bonus ไปหนึ่งอัน เพราะว่า reduce threat ในเกมนี้คือแบบมันไม่ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรจริงๆ ไม่มีประโยชน์เลย เพราะนั้นเรา craft อันนี้ออกมาเทียบกับคนอื่นที่เขามีสอง stat อย่างเงี้ย สมมุติว่ามัน random สองอันอย่างเงี้ย มันก็มี accuracy hit damage อะไรเงี้ย มันคือเราได้สอง stat ที่เราใช้ไง reduce threat คือมันไม่มีผลเลยในเกมนี้ทำมาทำไมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นไม่ได้แนะนำว่าอย่าซื้ออถึงซื้อไปอะถ้าซื้อถ้าจะซื้อใช้จริงๆ อะโอเค มันเป็น muzzle mod muzzle mod คือใส่ที่ปลายกระบอกปืนอะนะครับ แล้วก็เป็น type small ด้วยนะครับ ก็คือจะใส่ได้กับพวก submachine gun กับปืนพกครับผม ก็อันนี้ถ้าจำเป็นจริงๆจริงๆจริงๆแบบหาของไม่ได้แล้ว ก็ก็ซื้อแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าซื้อเลย เปลืองครับผม Performance Gear ยังไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่ให้ stat พวก Firearm Stamina Electronic เนาะอันนี้ข้าม ซี คิว บี เอส เอส Scope เอฟ ดี อี Blueprint เป็น Optics แล้วก็เป็น Type Large ด้วย Type Large คือใส่กับพวกปืนใหญ่ๆ ตั้งแต่ Assault Rifle แอล เอ็ม จี Sniper แล้วก็ Vector Vector เป็น exception เลย Vector เป็น Submachine Gun ที่ใส่อันนี้ได้นะครับผม อันนี้แนะนำแนะนำเพราะมันมี Headshot Damage ติดมาให้เลยนะครับผม เพราะว่าในในส่วนของ Optic หรือ Scope เนี่ย เกมเนี้ยยังไงคุณก็ต้องมี Headshot Damage ยกเว้น อ่า มีข้อยกเว้นคือถ้าคุณเล่นชุดตัว Dead Eye นะครับ เพราะ Dead Eye เนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยมาทำอีกวิดีโอหนึ่งเนาะ เกี่ยวกับเรื่องตัว Dead Eye มันจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเล่นอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างคุณต้องการ Headshot Damage จะให้คุณเล็งไม่แม่นแค่ไหนจะ พี วี พี วี อี พี วี พี คุณเอา Headshot Damage นะครับผม ยังไงก็ต้องใช้ อ่ะ มาที่อันต่อไป Firearm อันนี้ต้องใช้ Firearm Gear Mod ใส่ชุดนะครับผม เผื่อไว้ว่าแบบ Stamina สมมุติว่าเราเล่น Stamina เยอะ Firearm ขาดอีกร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปทั้งตัวนะครับเอ่อต่อไปเราไปที่ Extend Mod เลย Extend Magazine Extend Magazine อ่าอันนี้ใส่กับ Magazine นะครับ แล้วมัน type เป็น any คือใส่ได้ทุกปืน ตั้งแต่ปืนพกยัน sniper ยัน แอล เอ็ม จี ใส่ได้หมดเลย อ่า ข้อดีของมันคือมันมี fix มาให้เลยว่าเป็น Magazine Size หนึ่งอันคือจะเพิ่มไซส์ของ magazine เราให้เลย สมมุติว่าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย เรามี สามสิบ mag มันขึ้นเป็น หกสิบ mag อ่า random bonus อีกอันหนึ่งก็แล้วแต่ดวงนะครับผม อ่า อันนี้ดี อันนี้ recommend ต่อมา Electronic Gear Mod เหมือนกันใส่ชุดถ้าคุณขาดอิเล็กทรอนิกส์ซื้อแล้ว craft ซะจะได้ใส่ครับผม อ่ะ อันนี้มาถึงอันนี้เป็น Muzzle Brake Blueprint มันเป็นเหมือนคล้ายๆ Flash Hider อ่ะ มันใส่ปากกระบอกปืนอ่ะ ครับผม อันนี้มันมี stat ติดมาเลยคือ Stability ซึ่งโอเคนะสำหรับพวก แอล เอ็ม จี Sniper ก็โอเค Assault Rifle ก็โอเคนะครับแนะนำอันนี้แนะนำซื้อ ไปกันต่อที่ Quick Release Magazine อันนี้บอกเลยว่าแล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะ คือผมผมให้ให้เลือกเลยระหว่าง Quick Release เนี่ย ไปไหนละเมื่อกี้ Extend Mag คือผม recommend ทั้งคู่แหละเอาจริงๆ แต่คือมันแล้วแต่ว่าเราเราจะเซตปืนไปทางไหน อ่า ถ้าเรามองว่าอย่าง Vector เนี่ย Vector เอ ซี พี คนใส่ Extend Mag เยอะ เพราะว่ากระสุนใน magazine มันน้อย อ่ะ Assault Rifle ก็คือใส่ได้หมดแหละ คือขึ้นอยู่กับเรา อย่างสมมุติว่าเราเล่น เอ่อ shotgun อย่างเงี้ย ถ้าผมเล่น shotgun ผมอยากได้ reload speed อ่า พวกชักยิงอ่ะ shotgun ชักยิง เพราะว่ามันมันโหลดช้า ใช่ไหมฮะ เราใส่ Extend Mag เข้าไป เรามี สิบ นัดอย่างเงี้ย โอ้โห กว่าจะโหลดเสร็จนั่งเสียบเข้าไปทีละลูก ครับ มันจะช้า ทีเนี้ยมี ห้า นัดก็อ่ะ สมมุติว่ามามา ห้า นัด เรามี reload speed ช่วยในการ reload เราก็ยัดลูกเร็วขึ้น เราก็ขึ้นมายิงได้ ถึงเราจะยิงไม่แม่นแต่เราแต่เรา reload เร็ว เราก็ยิงได้ยิงได้มากขึ้นภายในเวลาน้อยลงนะครับ อันนี้แนะนำสำหรับ shotgun แล้วกัน เอาเป็นว่าแนะนำให้ shotgun คนที่เล่น shotgun ใช้เนาะ ขึ้นมาที่ hand stop hand stop โอ ดี green เอ่ออันนี้เป็น mod ใส่เหมือนกับ grip ปืนอะ grip หน้า คนไทยเขาเรียก grip หน้าใช่ไหม grip หน้าใส่ อันนี้เป็น grip mod large ก็คือใส่ได้ตั้งแต่ assault rifle ยัน แอล เอ็ม จี ยัน sniper เอ่อ shotgun ไม่ชัวร์ว่ะจำไม่ได้ อันนี้บอกเลยว่าจำไม่ได้ ถามว่าดีไหม อันนี้ดี recommend เพราะมันมี accuracy มาให้เพิ่มความแม่นให้กับปืนนะครับ อ่ะ ต่อ vertical grip ตัวนี้ ตัวนี้ผม เอาเป็นว่าผมไม่แนะนำดีกว่า ถ้าไม่ได้เล่น sniper ชักยิง ถ้าเล่น sniper ชักยิงมันดีโอ้ตรงที่ว่ามันมี initial bullet stability แต่ถึงถึงจะให้เล่น sniper ชักยิงผมก็แนะนำว่า grip หน้าเนี่ย น่าจะใส่ใส่เป็น accuracy stability มากกว่านะ แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆก็เอานะ อันนี้ก็ยังพอถูไถนะฮะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้ออันนี้ ครับผม skip skip ข้ามมา performance gear mod performance gear mod ผมไม่แนะนำเลย ข้าม <laughs> ไม่แนะนำ ครับผม ต่อมาอันนี้เป็น heavy magazine spring ครับ มันจะเป็น mod magazine ใส่ได้ทุกปืนเหมือนกัน magazine mod ใส่ได้ทุกปืน ยกเว้นตัว เอ เอ สิบสอง เอ เอ สิบสอง ใส่ magazine mod ไม่ได้เป็นปืนพิเศษ นะฮะ อันนี้ที่ fix มาคือ rate of fire เพิ่มความเร็วในการยิง ก็เหมือนกัน magazine mod คือแล้วแต่เราเราเราดูเลยว่าปืนมันยิงเร็วพอรัวพอไหม แล้วถ้ามันยิงรัวพอเราเราคุมปืนอยู่ไหม ไหมฮะ เพราะว่าบางทีอย่างเจอแบบ แอล วี โอ เอ อย่างเงี้ยแบบ แอล วี โอ ซี ขีด เอ หรืออะไรเนี้ย มาถึงแบบโอ้โห rate of fire มันเยอะแล้วเราใส่ rate of fire เพิ่มเข้าไปยิงทีโหจอสั่นทั้งจอคุมปืนไม่อยู่ อะไรอย่างนี้ อยากไปเพิ่มที่ magazine แทนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือต้องดูต้องเอา mod ต้องซื้อไปลองจริงๆว่าว่าเราเราถนัดแบบไหน ครับผม คือถ้าอ๋อแล้วก็อันนี้ถ้าใส่กับ sniper ที่เป็นรุ่นชักยิงอย่างเช่น เอ็ม สี่สิบสี่ อย่างเงี้ยไม่ใช่ SOCOM นะ ไม่ใช่ตระกูล เอ็ม วัน เอ นะ เอ็ม สี่สิบสี่ อันนี้มันจะทำให้เราชักเร็วขึ้นด้วยนะ คือดีดลูกออกมาเร็วขึ้นแต่ละอันแต่แต่ละนัดที่เรายิง ครับแอนิเมชันเร็วขึ้น อันนี้ช่วย นะครับ ขึ้นมา ตัวนี้เป็น sniper ไม่เกี่ยว mod หมดแล้ว อ่ะ mod ก็มีเท่านี้ที่ Base Operation คือถามว่ามันมีไหม มีให้ซื้อไหม มี แต่มันมีทุกอย่างที่เราต้องการไหม ไม่ค่อย ถูกไหมฮะ เพราะว่าเราอย่างที่เห็นคือมันจะมันจะไม่มี mod บางตัวสำหรับ small สำหรับ big สำหรับ large size ปืนอะไรอย่างนี้ ถามว่าเอาไปใช้ใช้แทนพวก mod ฟ้า mod ม่วงได้ไหมได้ แนะนำ นะครับ แนะนำเลยซื้อใส่ นะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือมันต้องใช้ Phoenix Credit
Best selection.
นะฮะก็ก็ใช้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อไปแล้วเราก็ไป craft โต๊ะ craft ไม่รู้รู้เปล่าโต๊ะ craft เดี๋ยววิ่งไปโต๊ะ craft ดู นะครับ ก็ซื้อตรงนี้แหละ ตอนแรกจริงๆไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ข้างบนด้วยซ้ำแต่พอดีว่า patch หนึ่งจุดสาม Underground ออกมา มันเลยจับมันมาอยู่ข้างล่าง ครับผม นี่เดี๋ยวเราก็เดินต่อไป อาจจะ edit ออก
Don't be taking unnecessary risks.
ไม่ใช่ข้างบน อยู่ตรงนี้ Crafting Station ครับ โต๊ะครับเนี่ยที่เราซื้อ mod เสร็จปุ๊บ blueprint เมื่อกี้มันจะมาอยู่ที่ Crafting Station เราแค่กด F ครับ แล้วมันก็จะอยู่ใน list เนี่ยก็จะเห็นเลย mod เมื่อพวกเมื่อกี้จะอยู่ตรงนี้ mod ปืนจะอยู่ในนี้ นะฮะ เราก็ craft ได้เลย นะครับ พอดีตัวนี้เป็นตัวรองผมยังไม่ได้ซื้อไว้ ก็เลยไม่มีใน blueprint ใน list ตรงนี้ ตรงนี้คือ gear mod gear mod คือพวกเกียร์ไอ้ mod ที่ใส่ใส่ใส่ชุด นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นพวก material conversion เราจะเปลี่ยนจาก material ข้างล่างแบบพวกสีฟ้าเป็นสีทองอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปืนเปินอะไรพวกนี้ก็ตามรูปเลย นะครับผม ก็เท่านี้ คลิปนี้คลิปสั้นๆ ไม่ทำอะไรออกมาเยอะ คือต้องการมาโชว์ให้ดูว่าเออพวก ปูพวก mod ทองเนี่ย มันก็ซื้อในฐานได้นะ แล้วมันก็พอใช้ถูไถไปก่อนช่วยเราได้เนาะ โดยเฉพาะ mod gear mod เนี่ย ตัว ที่เอาไว้ใส่ mod ใส่เสื้อ จะ ใช้นานหน่อยกว่าจะหา สามสอง ได้ เพราะมันต้องรอรอนิดหนึ่ง นะครับผม โอเค ก็วันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน ใหม่วันหน้าครับผม โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย